ประวัติ Luang Po Noiy เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ก็มีนามเดิมว่าน้อย นามสกุลว่านาวารัตน์ บิดาชื่อนายมา มารดาชื่อนางมี มีพี่น้องรวมกันห้าคน Luang Po Noiy เป็นคนสุดท้อง ชุมชนและครอบครัวบริเวณวัดศีรษะทองนั้นมีเชื้อสายลาว นับถือศาสนาพุทธที่อพยพมาจากเวียงจันทน์ ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับบริเวณวัดศีรษะทอง โยมบิดาของ Luang Po Noiy เป็นหมอก็คือแพทย์แผนโบราณ ประกอบกับมีความเก่งกล้าทางด้านไสยศาสตร์ มีวิชาอาคมสูง สามารถรักษาโรคต่างๆ ด้วยสมุนไพรและใช้วิชาอาคมขับไล่ภูตผีหรือโรคลมเพลมพัด จนชาวบ้านเรียกโยมบิดาว่าพ่อหมอ อีกทั้งยังมีใจเด็ดเดี่ยวและอยู่ยงคงกระพัน ขนาดเอามีดคมๆสับเนื้อตัวเอง ยังไม่ระคายผิวหนังแต่อย่างใด ในสมัยที่โยมบิดายังหนุ่ม เคยถูกนักเลงต่างถิ่นมารุมนับสิบคนท่านคนเดียวสามารถไล่ฟันนักเลงต่างถิ่นนั้นหนีกระเจิง จนนักเลงแถวนครปฐมไม่มีใครเข้ามาตอแยกับชาวบ้านบริเวณวัดศีรษะทอง ในวัยเด็ก Luang Po Noiy ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆจากโยมบิดาจนกระทั่งวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ขณะ Luang Po Noiy อายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีจึงได้อุปสมบทโดยมีพระอธิการยิ้วเจ้าอาวาสวัดแคเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเกิดวัดงิ้วรายเป็นพระกรรมาจารย์และพระอาจารย์หมุนวัดคูเวียงเป็นพระอนุศาสนาจารย์ได้รับฉายาว่าคันธโชโต เมื่อจำพรรษาอยู่ที่วัดแคเพื่อปฏิบัติอธิการยิ้วพระอุปัชฌาย์เพื่อรำลึกถึงบุญคุณซึ่งอธิการยิ้วได้ถอดถ่ายทอดวิชาอาคมให้จนหมดสิ้น ก็ได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดศีรษะทอง ซึ่งขณะนั้นหลวงพ่อลีเป็นเจ้าอาวาสวัดศีรษะทอง จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆ ตามตำราคัมภีร์ขอมลาว โดยมีหลวงพ่อลีและโยมบิดาเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาต่างๆ ที่ถือว่าสุดยอดวิชาของชาวลาว พุทธที่สืบทอดกันมาจนทำให้ Luang Po Noiy มีความรู้แตกฉานเป็นที่ยอมรับของชาวบ้าน เวลาใดที่ชาวบ้านถูกคุณไสยหรือมนต์ดำ Luang Po Noiy จะเป็นผู้รักษาให้พร้อมกับได้สร้างเครื่องรางของขลังไว้ให้บูชาอาราธนาติดตัวเพื่อป้องกันมิให้ถูกคุณไสยหรือมนต์ดำมาทำร้ายอีก เครื่องรางนั้นคือวัวธนู หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าวัวปั้นหุ่น ต่อมาเมื่อหลวงพ่อลีมรณภาพลง พระอธิการช้อยเจ้าอาวาสสืบต่อและครองวัดศีรษะทองระยะหนึ่งจึงลาสิกขาไปบรรดาชาวบ้านและมัคคนายกก็พร้อมใจกันนิมนต์ Luang Po Noiy คันทโชโตเป็นเจ้าอาวาสวัดศีรษะทองสืบไปเนื่องจาก Luang Po Noiy มาจากผู้ที่มีวิชาแพทย์แผนโบราณ เป็นผู้ที่เก่งทางวิชาอาคม สร้างเครื่องรางของขลัง เป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ประสบทุกขภัยในยามในยามยากสามารถฟื้นตัวจากร้ายกลายเป็นดี ทำให้ผู้ที่มาหา Luang Po Noiy มีขวัญกำลังใจที่จะต่อสู้โดยท่านยึดคติว่าขอให้ผู้มาหาท่านเป็นคนดี และมีความขยันมุ่งมั่นเมื่อมีของดีของ Luang Po Noiy จะได้มีความสุขทุกคนประกอบกับว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่เคร่งครัดในธรรมวินัย ทำวัดสวดมนต์บำเพ็ญเพียรทางจิต และก็ทบทวนวิชาอาคมอย่างสม่ำเสมอประพฤติตนอย่างดี เป็นแบบอย่างที่พระสงฆ์พึงปฏิบัติ พร้อมทั้งได้พัฒนาวัดและถาวรวัตถุภายในวัดศีรษะทองให้เจริญรุ่งเรืองไปตามลำดับ